โอเคนะครับผม เราก็มาอยู่กับควานซาโด โซดา ตีลังกาเลยลูก ตีลังกาเลย ตีลังกาเลย เอาสั่งคือแข่งกันสิเอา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  เอาคือแข่งกันวะเอา เอา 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 เอาคือแข่งกันเอา เอา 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 ตามดากโน่หัว แต่หน่องยางถิงกันดิก เบรกก่อนเบรกก่อน ตามดากโน่เลย เอ้าโซดาคือบอกสั่ง คือบอกพี่หัวเนี่ยโอ้โหเขย่าเขย่าไปแล้ว คือมาบอกพี่หัวนะว่าให้บัวเฮาก่อน หยุด หยุด หยุดจะไปสายหยุด หยุดเลย เออ อืม
อุ้ย อยู่ทางไหนไกลเกี่ยวไว้เลย
อืม สวัสดีจโน เตะบอลน่ารักมากเราอ่ะ ทำไมมอมแมมน้ำไม่อาบเลย หนาว น้ำอาบเลยพี่น้องหนาว <laughs> กลายเป็นว่าไปแข่งกับพี่เลิศละ เอ้าเขาได้อะไรชุดใหม่หมดนั่นนะ อืม เอาละเอาละเอาละพี่บัวอยากแซงละ โอ้ ไม่ใช่จะเท่ากันแล้วมั้ย เห็นเขาว่าดาวจะเท่าเลิศแล้วจริงไหม โซดาดาวจะจับบัวถักเปียไหมลูก ไอ้เหี้ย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 ทำอะไรทำอะไรอะ บัวถักเปียไหมลูก ว่าคุณค่านิยม ไม่ทันสมัย ดูสั่นๆนะ ก็แต่ว่าถ่ายจริงมันก็ไม่สั่นอะเอาไปครอบ จะดากช้าง เลี้ยวโค้งช่วงนี้ ช้าง ท้องเสียบ่อยๆนะครับ ต้องพาเดิน อู้ช้างใครงายาวเถอะวะเพราะว่า ชุมพล ขอจับหางหน่อย ไอ้ของเจ็บหางหน่อย ไอ้ของเจ็บหางหน่อย มามามา มันตดให้ดมอีก เอาละครับตีกันอีกแล้ว เอาลุย ลุย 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 มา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  เออ ไปก่อนนะหมาหลายโพดย่าน หมากัดกัน มามาลูก เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาละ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  โอ้ยก้อนรถ กัดมึงเด้ กูมาหลายเด้ กัดกูกูลุ่มเด้ ลุ่มเด้ มาหลายโตเด้ ลุ่มมาซนเด้ ลุ่มอย่างเดียวครับ เอ้ย อย่าตีกันอย่าตีกัน เอ้ยอะโจ๋ย เดี๋ยวเจอ สิทธิ์นอนแน่สิทธิ์แม่นอนนานนะ ขาหลังนาโนนะ เฮ้ยผมลืมบอก เซอร์ไพรส์ พี่หมีบอกมีชุดมาให้บัว2ชุด เรามารอดูกัน มีชุดให้ลูกบัวแล้ว2ชุด <coughs> บ้านน้องดาว น้องดาวไปไหนวะ ออกงานบ่ รถคือหาย สร้างก็หาย อ๋อ
โอ้ 4 โมง 5 โมงแล้วครับ น่าจะมาแล้ว
อืม
มาแล้ว ไปใส่วุ้น
โอ้ ตกใจเบิด ทับไทยครับ ทับไทย ปิ๊กปิ๊ก หยัง หยัง ง่าบ่ สั่งง่า ปลามีง่าบ่ เอากระดาษผู้มีง่าวะ ง่าหน่อยบ่ลูก โอ้ เดินตามช้างไม่ทันครับ สั่นหน่อยนะแม่ สั่นหน่อยนะ ควร เหม็นบ่ เหม็นควรบ่ เดินไป ขาก็เตะนู่นเตะนี่ไปนะครับ ลมก็มา
นี่น้องบีบดังขึ้นเลยครับ โอ้ เจใหญ่เรา
เฮ้ย ไปแล้วบ่
ผสมฟอง
เดินมาได้ใส่กัน เฮ้ย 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 โปรดติดตามในตอนต่อไปนะผม สวัสดีครับ